เอาคู่สามเพชรงามเพชรแสนสวยตียังยกละตียังยกละ ตีสามยกเด็ด ผมมีได้สองยกอ่ะ สามยกเนี่ย ฮะ ถ้ามวยโชว์ มวยโชว์ สองยก สองยกใช่ไหมอาจารย์ สองยกคู่ห้านะครับเป็นไทย มวยโชว์ก็เป็นเด็กในพื้นที่ โอ้ มวยจ้อนเสีย เอา ครั้งแรกในชีวิตเดินเอาเลยเอา เตะแรงๆเตะแรงๆเอา ออกอาวุธแรงๆไม่งั้นไม่ได้เป็นนักมวยนะ ออก ตีแม่วันตีแม่ ก็ตีแม่วันเตะเตะวันเตะ เอาตี เปิดยก เพิ่งต่อยมวยครั้งแรก มวยเยอะครับช่วงสงกรานต์ในมวยเยอะ รายการมวยเยอะครับช่วงสงกรานต์นะครับเป็นมวยพร้อมเลยคู่สามเพชรงาม เพชรแสนสวยคู่สี่เป็น น้องบอส วาซาบินะครับ คู่ห้าเป็นเจริญเดช มงคลเอก มาดูยกที่สอง เอาพร้อมม้วน นะครับเอาดู ถ้าเป็นหนังก็ว่าผอมอ้วนยอมก็หลบเอาใส่ เอาแต่ไปจ้อยเตะมันเตะ เตะไปจ้อย พอเตะบอกว่าเตะเนี่ยเตะ เอา เอา มึงเอาวิธีหนึ่งวัน เด็กเนี่ยเด็กไปจ้อย <laughs> เอา ตีปากมันเปิดยกโอ้ ต่อไปจึงจะเป็นการตีหรือมันนี่ชิมร่างไปก่อน ผล การแข่งขัน ไปที่เชียงใหม่ครับเจ้า สมันเกิด <laughs> เอาคู่ต่อไปครับส่งนักมวยส่งนักมวย คู่ต่อไปครับคู่ที่สองส่งนักมวยเลยครับส่งนักมวย ส่งนักมวยขึ้นสู่เวทีนะครับคู่ที่สอง
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำหรับบรรดาแฟนมวยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ครับรายการศึกมาเจริญ ในนามโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันก็ยินดีต้อนรับบรรดาแฟนมวย ทุกท่านทุกคนเข้าสู่บรรยากาศภายในสนามตรงนี้ครับ นี่คือคู่มวย ก็สร้างสีสัน